พร้อมส่งแล้วนะครับ กางเกงกันน้ำนะครับ เชื่อมต่อกับรองเท้าบูทของทางร้านเราราคา สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมตอนนี้พร้อมส่งแล้ว ลูกค้าชอบถามว่าคนอ้วนคนผอมใส่ได้ไหมนะครับ อันนี้นางแบบของเราประมาณ เก้าสิบ กิโลนะครับ ใส่ได้นะครับ ใส่ป้องกันเวลาเราทำงานลุยน้ำลุยโคลนนะครับ ตัวนี้มั่นใจมากๆครับ ไม่ใช่ยางไม่ใช่ผ้าร่มครับ ตัวนี้เป็น พี วี ซี นะครับลูกค้า ตอนนี้ราคา สองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผม เวลาสั่งของออนไลน์นะครับ ลูกค้าระวังด้วยนะครับ ถ้าเกิดสั่งที่ไหนต้องมีเบอร์ติดต่อกลับนะครับ หน้าร้านชัดเจนนะครับ มีไซส์ตั้งแต่ สามสิบแปดถึงสี่สิบห้า เทียบเท่ากับไซส์รองเท้าผ้าใบที่ลูกค้าใส่นะครับ โดยทางร้านจะแนะนำให้เผื่อ หนึ่งถึงสอง ไซส์จะใส่สบายครับผม ของทางร้านเราจะเป็นซองเคอรี่แบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นกล่องแบบนี้นะครับ
บูทยาว สี่สิบสอง
ซองเคอรี่ของเราจะเป็นขาวส้มซึ่งมีชื่อเขียนว่าสุภักชัยนะครับ
สี่สิบสามซีโอดีห้าร้อย
แล้วก็มียอด ซี โอ ดี สองร้อยห้าสิบ บาทชัดเจนนะครับ ถ้าเป็นราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า
ไม่เป็นไร
บาทที่มิจฉาชีพแอบหลอกขายให้ พี่น้องเกษตรกรตอนนี้ไม่ใช่ของทางร้านนะครับ และอย่ารับอย่าซื้อในราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเด็ดขาดนะครับผม ของทางเราราคา สองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สนใจสั่งซื้อหรือว่าสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์แปดเก้า นะครับ สี่สองศูนย์ ห้าห้าสามเจ็ด นะครับ ศูนย์แปดเก้า สี่สองศูนย์ ห้าห้าสามเจ็ด ได้เลยครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ